สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ตาแก้ว อัปเดตเรื่องเล่าตาแก้วเมื่อนี้ให้ยังครับ ผม ทำการ ซับใยบักพร้าวครับนี่บักพร้าวนี่เฮาแก่ซับ ซับใย แล้วก็ผมเห็นแนวอันตอนกิ่งไม้ครับตอนกิ่งบัก กิ่งต่างๆนะครับที่เขาต้องการตอน ที่จะเอาใยบักพร้าว ที่มา พี่น้องผ้าพี่น้องว่าผมเห็นแนวใดครับ เอามาชมกันเลยครับ อืม มันยัดยัดใส่นี่แหละพี่น้องเลย ยัดยัดใส่ให้มัน ให้มันเต็มให้มันสมควรเข้ากาว่าพอดีเลยพี่น้อง ความเหมาะสมล่ะขั้นใหญ่หลายมันกับเปลืองน้อยหลายก็ ร่างมัน ไปได้หน่อยเนาะกดลงเนี่ย นะครับเอาน้ำใส่บาทเอาน้ำใส่มันก็ฟูขึ้นมาดอกพี่น้อง ครับ น้ำบอบอบเอาน้ำกาว่ามันท่วมนี่แหละพี่น้องเลย ครับ บีบบีบเขาจังสิแหละพี่น้องเลย ชุดทำงานเนาะพี่น้องเลยอาจสิบ่อน หรูหรา ชีวิตพื้นๆบ้านๆบ้านๆ แต่แก้วคนรอเลย รอมาแล้วจักเถื่อ รอเบิดปีเบิดศาสตร์มาแล้วจักเถื่อ นี่ครับ หลายๆแล้วพี่น้องเลย ตามภาษาผู้เฒ่าล่ะพี่น้องเอ้ย งอแงะใส่กำลัง บ่ได้ถึงวัยเกษียณละอายุหกสิบละ แบบบ้านๆพื้นๆเฮานี่แหละครับ ชีวิตผมก็ดี ขายความเป็นอยู่ของเจ้าของอะไรพี่น้องเลย ไปขายผู้อื่นก็บ่ได้อะเนาะไปขายผู้อื่นเขา ว่าเฮาวะ บางคนว่าโอ้ยเจ้าคือบ่อยเฮ็ดช่องเจ้าคือบ่หาสิ่งอัน มันหาบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยช่วงช่วงนี้ก็ช่วงเป็นอีหยังคือว่านั่นล่ะช่วงในระบาดของโรค อันนั้นน่ะเฮาก็ บ่มีหยังเฮ็ดก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เรือนอยู่ซ่านล่ะพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ ทั้งเอาถุงมาสิล่ะครับพี่น้องเอ้ย ถุงตามตลาดทั่วไปนั่นล่ะ พวกกันยัดลงไปนี่ล่ะ อันโมเมนต์ว่าสิอันผู้เพิ่นเป็นกับผ่านผ่านไปโมเมนต์ผ่านล่ะครับพี่น้องเบิ่งผมคือเก่าล่ะ <laughs> เฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดแบบบ้านเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆครับ เอานี่มะพร้าวฉีกมากกับมีดซับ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 แล้วก็เอาใส่ถุงธรรมดานะพี่น้องเลยเอาน้ำใส่ แล้วก็เอา ที่จริงเขาหนึ่งกันเชื้อราแต่ผมบ่ครับพี่น้อง เฮ็ดกันเชื้อราอันเขาหนึ่งให้มันสุกแต่ว่าผมบ่เฮ็ดถึงขนาดนั้นครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบธรรมดาบ้านบ้านบ้านเฮานี่ล่ะเอาใยบัก เอาใยบักพร้าวใส่กันกับในถุงนี่ล่ะพี่น้อง เอาใส่ให้มันพอประมาณนี่ล่ะถ้าน้อยหลายก็เอาก็ใส่ความสังเกตเอาพี่น้องเลยใส่น้อยมันก็น้อยเนาะใส่หลายมันก็ล้นก็บ่แม่นแนวนะพี่น้องเลย นี่แหละครับพี่น้อง แก้บักพร้าวใส่ถุงครับ ผมเฮ็ดไว้หลายอยู่ครับพี่น้องนี่เฮ็ดเฮ็ดทะลัก สิบ ข้างละสิบอันพุ่นละพี่น้องแล้วก็เอามั่งสินะพี่น้องบัดตั้งน้ำใส่ กระน้ำน้ำน้ำธรรมดาเนี่ยครับพี่น้องน้ำจากบ่อน้ำจาก ประปาของธรรมดาครับกดลงไปกัน นี่ครับพี่น้อง เอายางรัดครับยางยางนั่งกระติกเฮาธรรมดานี่แหละ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ให้มันแน่นให้มันบ่หัวออกล่ะครับพี่น้องเลย นี่ นี่ครับผมเห็นได้หลายอันนะครับนี่ แต่เศร้ามากผมก็ซับซับนี่ฉีกเพราะฉีกอันมองนี่เฮาเบาครับพี่น้องเลย มองกาบนอกมันนี่ มันทำให้มันแข็ง เอาก็ เฮ็ดให้เป็นละเอียดที่สุดแล้วพี่น้องเลยผมเอามีดเอามีดผ่าธรรมดาครับซับ นี่ซับเอาเคียงมีด ซับปกปกนี่นะพี่น้องแต่ว่าผมก็เฮ็ดแล้วล่ะ เฮาฉีกเอานี่เฮาก็ซับซับ ใส่ถุงนี่นะพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆครับ เฮ็ดเพื่อว่าตอนเฮาตอนกิ่ง กิ่งพันธุ์ต่างๆนะพี่น้อง กิ่งบักนาวบัก ลำไยต้นอิหยังที่เฮาสิต้องการเฮาเฮ็ดไว้บัดถ้าเฮาต้องการเฮ็ดมันก็ง่ายพี่น้องเอาไว้เฮาเตรียมไว้เตรียมการไว้อันนี้ทิ้งไว้คลอขี้แล้วไว้เป็นสิบมื้อเศร้ามื้อเป็นเดือนก็ได้พี่น้องมันมีน้ำอยู่แล้ว ผมมาน้ำใส่นี่ปาดมอง เอาตอนนะพี่น้อง ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณด้วยพี่น้องเลยที่เขาเบิ่งเขาชมคิดฮอดตาแก้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง คือว่าแหละครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ